สวัสดีครับนิสิตที่เรียนวิชาฟิสิกส์มูลฐานทุกคนครับมาดูความหนืดนะครับ viscosity นะครับ จินตนาการตามอาจารย์นะครับเวลาเราเรียนเราก็ต้องดูปรากฏการณ์ก่อนเพราะฟิสิกส์เนี่ยเป็นวิชาที่เอาไว้ อธิบายและศึกษาปรากฏการณ์ก่อนจะไปนำไปใช้ในการทำนายอนาคตนะครับหรือการคำนวณยกสมมติว่าเอา โหลแก้วหรือหลอดแก้วรูปทรงกระบอกมาแล้วก็ใส่ของเหลวเข้าไปเอาของเหลวที่มีความหนืดหน่อย ที่เราทดลองกันอยู่ก็คือกลีเซอรีนใช่ไหมครับใส่ของเหลวเข้าไปให้เต็มนี่เลย จากนั้นเราก็เอาลูกเหล็กรูปทรงกลมหย่อนลงไปนะครับ ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือมันก็จะเคลื่อนที่ตามแรง โน้มถ่วงใช่ไหม แรงโน้มถ่วงก็คือ mg ใช่ไหมครับที่ดึงลงมา แต่สักพักหนึ่งก็จะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัว เหตุที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัวก็เนื่องจากว่านะครับเนื่องจากว่า อันนี้ mg ดึงลงแน่นอน มันมีแรง FB คืออะไรครับ FB buoyant force ใช่ไหม buoyant force นะครับ แรงลอยตัวแรงพยุงหรือแรงลอยตัว buoyant force นอกจากนี้แล้วมันยังมีแรงอีกตัวหนึ่งเขาเรียกว่าแรงหนืดแรงหนืดนะครับ มีทิศทางสวนกับการเคลื่อนที่ของมัน อาจารย์ใช้ตัว FT ก็แล้วกัน ไอตัวแรงหนืดตัวนี้แหละครับนิสิต ไอ FS ไม่ใช่ T เพราะว่ามันจะได้ออกมาจาก friction ไง friction ที่แปลว่าเสียดทาน FF เนี่ยนะครับ ก็จะแปรผันกับ ความเร็ว ยิ่งเร็วมากมันจะยิ่งมีความหนืดมาก ไอ้นี่คือคำตอบว่าทำไม ตอนแรกๆมันเคลื่อนที่ด้วยความเร่งแต่พอมันเคลื่อนที่ด้วยความเร่งไปถึงมีความเร็วค่าหนึ่งแล้วเนี่ย มันจึงเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงตัว เพราะว่าไอ้แรงหนืดเนี่ยมันมากพอที่ทำให้การเคลื่อนที่มันสมดุลเนี่ยนะครับ เพราะไอ้ตัวแรงหนืดเนี่ยมันจึงแปรผันกับความเร็วแล้วก็มีทิศสวนทางกันด้วย นะครับ นอกจากนี้แล้วนะมันยังขึ้นกับรูปทรงด้วยนะไอ้ตัวเนี้ยตัวแรง F เนี่ยขึ้นกับรูปทรงด้วย เพราะฉะนั้นสมมติอาจารย์ใช้ตัวแคปป้าแทนรูปทรง นะครับ โอเคถ้าเขียนมาเป็นสมการนะอาจารย์จะได้เป็น FT ตัวนี้นะครับก็จะเท่ากับไอ้ค่าคงตัวสักตัวหนึ่ง ให้เป็นนีต้าก็แล้วกัน แคปป้าแล้วก็ V แล้วก็เครื่องหมายลบเพราะว่ามันสวนทางกัน ไอ้ตัวนี้เขาเรียกว่าตัวอะไรรู้ไหมครับ นีต้าเนี่ยเขาเรียกว่าสัมประสิทธิ์ความหนืด สัมประสิทธิ์อะไรก็มาสไตล์นี้ฟิสิกส์นะครับขึ้นกับอะไรถ้าเป็นสัมประสิทธิ์นี้ก็ต้องขึ้นกับของเหลวแล้วครับ ไอตัว kappa นี่ขึ้นกับรูปทรง นะครับในกรณีของทรงกลมลูกเหล็กเนี่ยก็จะเป็น6พาย r เมื่อ r คือรัศมีของลูกเหล็ก นั่นก็หมายความว่าอาจารย์สามารถเขียนได้เป็น F เนี่ยนะครับไอตัวแรงหนืดก็เป็นลบ6พาย r นีตา v 6พาย r นีตา v นะครับ ไอตัวนี้เขาเรียกกฎของสโต๊กครับสมการเนี่ย สมการที่ แรงไอตัวแรงหนืดมีค่าเท่านี้6พาย r n v เนี่ย ไอไม่ใช่ n v นีตา v เนี่ยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า กฎของ Stokes law โอเคสัมประสิทธิ์ความหนืดคือนีตานะครับแต่พอมาคำนวณการเคลื่อนที่จริงๆแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่ามีแรง3แรงกระทำต่อกันเวลามันเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว คงตัวนั่นก็ซิกมา F เท่ากับ0ถูกไหม อะไรที่มันมีการเคลื่อนที่ไปตามการเคลื่อนที่เราให้เป็นบวกไปสมมติว่า mg เป็นบวกลงไปนะครับ ก็ ลบอะไร6พาย r นีตา v ใช่ไหมไอตัวนี้แรงหนืด แล้วก็ลบ แรงโล vg จำได้ไหมครับที่เราทำ ไปแล้วโลคือความหนาแน่นของของเหลวตัวเนี้ย ของเหลวนะ V คือปริมาตรของของเหลวที่ถูกแทนที่ก็คือ ปริมาตรของลูกเหล็กนั่นเอง G คือค่าความเร่งโน้มถ่วง ไอตัวนี้ต้องเท่ากับ0ถูกไหม เท่ากับ0เพราะถ้าอาจารย์แปลงไอตัว m m นี่คือเรื่องของลูกเหล็กใช่ไหม m เนี่ยอาจารย์ใช้สีเหลืองก็แล้วกัน m นี่คือเรื่องของลูกเหล็กมันก็เลยเป็นโล v ถามว่า v เดียวกันไหมก็ v เดียวกัน เพราะอะไรเพราะอันนี้ก็คือ v ถูกแทนที่ก็คือ v อันเดียวกัน แต่โลเนี่ยไม่คนละอันกันนะครับโลนี่คือโลของลูกเหล็ก ไอโลเตียนเนี้ยคือโลของเหลวเพราะอาจารย์ใช้ อันนี้เป็นโลแดดก็แล้วกันโอเค อ่ะแทนเข้าไปโลแดด vg ลบโล โลธรรมดาคือของเหลวนะครับ v อันเดียวกัน g เท่ากับอะไร6พาย r นีตา v เห็นไหมโอเค ดึง g ออกไปข้างหารฝั่งนี้ได้ไหม แล้วก็ v ออกมาเราก็จะเห็นโลพรามลบโลอันนี้คือความหนาแน่นของลูกเหล็กลบด้วยความหนาแน่นของของเหลว นะครับ อันนี้ก็ VG ก็จะเท่ากับ หารด้วยอะไรฝั่งนี้6 พาย r นีตาเห็นไหมเท่ากับ v สมการนี้มีประโยชน์ยังไงก็นิสิตก็ลองดูถ้าเกิดว่าเรา vary r กับ vary แล้วก็วัด v เห็นไหม ถ้าเรา vary ตัว r ก็คือเปลี่ยนลูกเหล็กเป็นขนาดต่างๆเราก็จะคำนวณ v ได้ใช่ไหมพวกเนี้ยนะครับ จริงๆสูตรนี้ก็ยังไม่ได้ง่ายหรือฟอร์มง่ายแล้วอาจารย์เปลี่ยน v นะเปลี่ยน v ได้ไหม เพราะว่า v นี่คืออะไรคือ4ส่วน3 พาย r กำลัง3นะ ถ้าอาจารย์แทนค่าเข้าไปดูซิว่ามันจะง่ายขึ้นไหม โลลบโล อย่าลืมนะ rho prime คือความหนาแน่นลูกเหล็ก rho คือความหนาแน่นของเหลวนะของอาจารย์นะครับ ก็จะเป็น4ส่วน3พาย r กำลัง3 g หารด้วย6พาย r นีตา เท่ากับ v นะครับ อันนี้ก็ตัด r ตัดไปเห็น r กำลัง2ไหม r กำลัง2 6พายตัดกันไป 6 ตัดตรงนี้ก็กลายเป็นเท่าไหร่2อันนี้เป็น3ก็เป็น2ส่วน9ใช่ไหม อาจารย์ก็ได้2ส่วน9 rho prime rho dash คูณ rho 2ส่วน9 r ก็เหลือ r กำลัง2 g ส่วนนีตา นี่เห็นไหมครับ ถ้าเรา vary ขนาดของลูกเหล็กนั่นก็หมายความว่าเราปรับ ค่าอันนี้ได้แล้วก็วัดค่านี้วัดจากการจับเวลากับวัดระยะทางใช่ไหม แล้วเวลาเมื่อมาพลอตกราฟเราก็จะได้ความชันออกมาพลอตกราฟระหว่างอะไรกับอะไรก็พลอตกราฟระหว่าง <coughs> r กำลังสอง กับ v กราฟที่ได้ก็จะมี slope เป็นอะไรครับ slope ก็คือก้อนนี้นั่นเอง เมื่อได้ slope ที่ได้เป็นก้อนนี้เราก็ไปหาค่านีต้าได้เราก็จะได้สัมประสิทธิ์ เห็นไหมสัมประสิทธิ์ของความหนืด แล้วเอาสัมประสิทธิ์ของความหนืดไปเทียบกับค่า ที่เขาวัดมาแล้วเราก็รู้ error เห็นไหมฟิสิกส์ก็จะมาสไตล์นี้ นะครับอันนี้คือเกี่ยวกับความหนืดนะครับ ให้แม่นเรื่องความเข้าใจว่าอันไหนคือ rho ของอันไหนก็คือความหนาแน่นของอันไหนเท่านั้นแหละครับนิสิต ไปเท่านี้นะครับสวัสดีครับ